สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร story วันนี้ย่าพรจะ ผัดขี้เมานะคะ ผัดขี้เมาท้องปลาแซลมอนค่ะ ก็เอาน้ำมันใส่กระทะก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดพริกก่อนนะคะ เราก็เอาพริกใส่ลงไปค่ะ มี พริกแดงจินดานะคะ หอมกระเทียม แล้วก็กะปินิดหน่อย เราก็ผัดพริกแกงให้หอมๆก่อนค่ะ แล้วเราก็ใส่กระชายไปหน่อยนะคะ เราก็ใส่น้ำล้างครกไปค่ะ เปิดเครื่องดูดอากาศหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาไปค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ครึ่งช้อนชา ตัดรสเค็มค่ะ แล้วเราก็ชิมน้ำแกงก่อนนะคะ น้ำผัด อร่อยค่ะ มีกลิ่นกะปิ แล้วก็น้ำปลา เสร็จแล้วก็ ใส่ไอ้นี่ไปนะคะ ท้องปลาแซลมอนค่ะ แล้วก็กดๆนะคะ ให้ทั่วๆ แต่ยังไม่ต้องกลับนะคะ แล้วก็เอากระชายโรย ใส่กระชายเยอะๆค่ะ ดับคาว แล้วเราก็กลับนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ พริกชี้ฟ้าแดงลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปหน่อยนะคะ น้ำแห้ง ใส่ใบมะกรูดค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ เราก็เติมไปนะคะ เราอยากจะปรุงด้วยแล้วก็ใส่ไปแล้วเราก็ชิมค่ะ ใครมีรสเผ็ดเค็ม แล้วก็หวานแล้วแต่นะคะ บางคนก็ไม่ใส่นะคะ น้ำดูทีค่ะ พริกที่ยาพรตำนี่ก็เป็นพริกแดงจินดานะคะทั้งสีเขียวสีแดงเลย เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยอ่อนค่ะ แล้วก็ใส่พริกขี้หนูสวนไปนะคะ ใบกะเพราค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดขี้เมาท้องปลาแซลมอนของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ